ตาดาวดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ 3 ชุดนะครับ ระหว่างดวงชุดที่ 1 นะครับ แล้วก็ดวงชุดที่ 2 นะครับ แล้วก็ ชุดที่ 3 นะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุดที่ 1ว่านะครับเป็นไงบ้างนะครับโอ้โห เริ่มมาถือว่าปังเลยนะครับถือว่าไปที่สุดโคตรมากนะครับเด่นทางด้านความรักการเรียนการงานคนอุปถัมภ์นะครับขอเพียงคุณบริหารเสน่ห์หน่อยศึกษาบริบทของเป้าหมายให้ดีจงรักภักดีต่อสถาบันศาสนาพระศาสตร์ครับรับรองปังมากครับปังโคตรมากสุดๆพอตัวอยู่เหมือนกันอย่างน่าสนใจโคตรมากพอตัวเลยครับมาที่ ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ชุดที่2มานะครับเป็นไงบ้างเนาะโดยรวมใช่ไหมครับมันก็มีอะไรที่ drop หน่อยนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงช่วงนี้ดีขึ้นนะครับ ก็ขอให้คุณอย่าเวงเก่งพอ move on ชีวิตความรักให้เป็นและอย่าอารมณ์แรงและภาพลักษณ์ดีแล้วจะปังเหมือนกันนะครับมาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุดที่3บ้างครับโดยรวมเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมมันก็มีอะไรที่พอได้เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณ ใจเย็นอย่างค่อยเป็นค่อยไปเข้มแข็งหน่อยและอย่าวิ่งเก่งแล้วจะดีเองนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับเอตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่ 1 2 3เป็นจุดเด่นที่สุดนะครับจะขออนุญาต ตีไปที่ ชุดที่ 1 เด่นสุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดเป็นขวาอาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็เราควรกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ ประมาณนี้ครับได้แล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรกรหมอนี่ สวัสดีครับ